สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเที่ยววัดจุฬามณีเด้อจ้า อันนี้เป็นลานจอดรถเพิ่นจ้า ลานจอดรถกว้างมาก แล้วเขาสิมีรถซาเล้งพาเข้าไปในวัดพร้อมเด้อจ้า คนละสิบบาท แต่อันนี้พากันย่างเข้าไปจ้า แล้วระหว่างทางที่ย่างมันก็สิมีตลาดเด้อจ้า ตลาดขายของเยอะมากจ้าทุกคน แล้วแดดก็ร้อน ยามมื้อวัน ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลง คนก็หลายตลอดเด้อจ้า นี่ตลาดขายเกือบทุกอย่างจ้า มีของกินหลายมากจ้าทุกคน ไปไหว้พระเสร็จแล้วก็กลับมาซื้อของฝาก อันนี้เป็นทางเข้าวัดจ้า อันนี้นี่ก็เข้ามานี่ น้องพัชชาก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเนาะจ้าทุกคน อันนี้สิเป็นองค์ข้างหน้าองค์แรกเริ่มเลยเด้อจ้าทุกคน เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เยอะมากทุกคน บ่แม่นสิว่าสิเป็นแบบท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวเด้อจ้า มีหลายองค์หลายอย่างที่ให้เรากราบไหว้ สายมูนี่ต้องไปเด้อจ้า อันนี้น้องพัชชาก็มาขอพรเด้อจ้า อันนี้สิเป็นองค์ข้างหลังเด้อจ้า องค์ใหญ่ข้างหลังแล้วน้องก็อ่าจับปิงปองจ้าทุกคน อันนี้แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อจ้า น้องก็จับตามประสาน้องนะจ้า คันผู้ใดอยากเล่นอยากตามก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าคันบ่ถูกบ่เข้าเลขบ่มาก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเนาะ อันนี้น้องจับสองลูกพร้อมกันเลยเด้อจ้า เลขก็ตามนี้เลยเด้อจ้า ตาดีได้ตาร้ายเสีย บ่ว่ากันเนาะจ้าทุกคน คันผู้ใดมักก็เล่นบ่มักก็บ่ต้องเล่นเนาะจ้า อันนี้คนหลายเด้อทุกคน แล้วคนก็มาแก้บนหลายจ้า เอาข้าวสารเอาน้ำมาแก้บนกันหลาย อันนี้พ่อไอ้ย่าน่ะได้ธูปมาเด้อจ้า พ่อเพิ่นก็เลยมาขอพรแล้วก็ไปจุดธูปจ้า ตามที่จริงแล้วเพิ่นขอพรโดนมากทุกคน แพรบ่รู้ว่าเพิ่นขอพรอิหยังเนาะจ้า อันนี้เราก็สิไปจุดธูปเด้อจ้า เขาก็สิมีหม้องให้เราจุดธูป มีหม้องจุดธูปอะ มีเกือบทุกทุกที่ที่เราไปไหว้เนาะจ้า อันนี้ท้าวเวสสุวรรณองค์ข้างหลังเด้อจ้า องค์ใหญ่สวยงาม เป็นองค์สีทองจ้าทุกคน เดี๋ยวเราสิรอเลขธูปจักคราวหนึ่งแล้วเราก็สิกลับกันแล้วเด้อจ้า อันนี้มันเป็นข้างหน้า แต่ที่จริงเลขมันอยู่ข้างหลังเด้อทุกคน แพรก็รอรอรอตั้งโดน เลขคือบ่มาจักเทื่อ ที่ไหนได้ข้างหน้า แต่ที่จริงแล้วเลขมันอยู่ข้างหลังเด้อทุกคน <laughs> ตอนแรกแพรก็รอตั้งโดนจ้า เลขที่ได้ก็ตามนี้เลยจ้า คันมักก็ตาม บ่มักก็บ่เป็น